สวัสดีจ้า มื้อนี้เมนูลาบไก่ ลาบไก่ หั่นเป็นชิ้นๆ จ้ะ เมนูลาบไก่ ลาบไก่บ้าน หั่นเป็นชิ้นๆ น้อยๆ จ้ะ ผักแกล้มยังรวมอีกบ่แล้ว ลวกผักหมดแล้ว เมนูไก่บ้านจ้ะมื้อนี้ ลาบไก่บ้าน หั่นเป็นชิ้นๆ น้อยๆ บางๆ จ้ะ แล้วก็เอาไปรวน นี่จ้า เรียบร้อย เอาไปใส่น้ำ แล้วก็รวนเลยจ้า แป๊บนึง นี่จ้า รวนแล้วเรียบร้อย กำลังเดือดเลย หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็มารวน รวนให้มันสุก เพราะว่าไก่บ้านเนาะ คือไก่บ้าน ตามพ่อค้า ไก่บ้านหรือไก่เหนียวบ่ฮู้คือกันละเนาะ ซื้อมาจากตลาด ว่าไก่บ้านกับบ้านเท่านั้นเนาะ มาบ้านนี้ สุกแล้ว สุกแล้ว เอามารวนกัน รวนนี่ หั่นเป็นชิ้นๆ น้อยๆ ให้มันสุก ให้มันชิ้นน้อยๆ แล้วไปรวนให้มันสุก แล้วค่อยมาปรุงกัน อ่ะ เรียบร้อย ไปปรุงกัน มา เตรียมพร้อมกันบาดนี้ ผักสะแยะ ปลูกไว้หน้าบ้าน ปลูกไว้หน้าบ้าน ปลูกเอง เก็บกินเอง กำลังงามเลย มาใส่ลาบไก่บ้าน พอดีเลย มาปรุงกันเลยจ้า บาดนี้ อุ่นแน่แล้ว มันสุกให้ไอ้ ยังฮ้อนอยู่นะ ใส่เครื่องใส่หยังมันจะโปด ให้มันเย็นนิดหน่อยก่อน มาใส่พริกกันเลยบาดนี้ พริกป่นจ้า ใส่พอดีพอดี มักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่มักเผ็ดก็ใส่หน่อย กะเอาเลยจ้ะ มักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่มักเผ็ดก็ใส่หน่อยคือว่าเนาะ นี่จ้ะ ผงนัว มักใส่หลายก็ใส่หลาย มักใส่หน่อยก็ใส่หน่อย น้ำปลา หลายกะเอาเลยจ้ะ 1 ทัพพี กะ 1 ทัพพี คนให้ได้ที่เลยจ้า คนให้ที่ แล้วก็อันนี้จะเป็นชูรสให้หอมเลย คือข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ เองเลย คั่วเอง นี่ ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่พอประมาณจ้ะ กะเอา กะเอา เอากะกะเอาคือเก่า นี่ อันนี้หอมขึ้นมาก็คือ นี่ล่ะ ตัวที่จะให้หอมที่สุด ก็สิได้กลิ่นหอมได้บาด บีบบักนาวลงไปบัดนี้ บักนาวมาแต่บ้าน ใส่พอดีพอดี บ่ต้องใส่หลาย ดูน้ำบักนาว น้ำมะนาว น้ำมะนาว คนให้เข้ากันก่อน บาดนี้ก็หอม หอมใส่เลย ลาบไก่บ้าน เพิ่นว่าลาบไก่บ้าน เพิ่นว่า แม่ค้าว่าไก่บ้าน ไก่บ้าน ลูกค้าก็เลยไก่บ้านนำ ซิมเบิ่งจักหน่อยก่อน น้ำปลาใส่อีกหน่อยหนึ่ง บักนาวใส่อีกหน่อยหนึ่ง เอาค่อยใส่เลย ไม่เปรี้ยวเขาก็โป้มขึ้น อ้าว โอเคแล้วจ้า บัดนี้ บ่ต้องใส่หลาย ใส่พอดี ถ้ามันจางเขาก็เติมได้ แต่ถ้ามันเค็มเขาก็ใส่บ่ได้เด้อบัดเด้อ เรียบร้อยแล้วจ้า ไก่บ้าน ผักสะแยะ สะระแหน่ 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 ปลูกหน้าบ้านจ้ะ ปลูกหน้าบ้านแล้วก็มาเก็บได้เอง ก้านยาวๆ ใส่หลายหอมหลาย มันหอม เก็บมาหลาย <laughs> เสียดาย จะเอาไปก็เสียดาย เก็บมาหลายโพด เดี๋ยวมันงาม บ่ได้เก็บหลาย ปลูกไว้หน้าบ้าน โอ้ย มันหกโพดอะ มันหกโพด นี่จ้ะ ลาบไก่ หน้าตา เมนูลาบไก่บ้านวันนี้ แซ่บๆ นำกันจ้า นี่จ้า ผักแกล้มก็คือหมากอีหยัง ไอ้หมากอีหุ่ม หมากอีหุ่มอ่อนลวก แล้วก็ยอดแค ยอดแค ดอกแค ตัวหลักเลยนี่ กินกับลาบไก่กัน อันนี้คือผักอีหุ่มอ่อน ไอ้ต้นเนินอ่อนมันนะ กำลังเป็นหน่วยแซ่บ หวาน ครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยค่ะ